ค่ะ หลังจากที่เราหาพื้นที่ห้องว่ามีความกว้างเท่าไหร่และยาวเท่าไหร่นะคะ เราอยากทราบว่าห้องนี้ใช้กระเบื้องไปทั้งหมดกี่กล่องนะคะ เริ่มแล้วเราก็จะมาหาว่าพื้นที่ในห้องกี่ตารางเมตรนะคะ เริ่มก็จะหาเลยนะคะ พื้นที่ห้อง เท่ากับ กว้างคูณ ยาว ความกว้างของห้องคือ 4 ยาว 4 นะคะ เท่ากับ 12 ตารางเมตรค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหาพื้นที่ห้องนะคะว่าเท่ากับกี่ตารางเมตร เราก็จะมาหาว่าห้องนี้ใช้กระเบื้องทั้งหมดไปกี่กล่องนะคะ โดยกระเบื้อง 1 กล่องนะคะ ปูพื้นได้ 1.5 ตารางเมตรนะคะ เราจะมาดูว่าจำนวนกระเบื้องทั้งหมดนะคะ เราใช้ไปกี่กล่อง โดยเอาพื้นที่ห้องที่เราหาได้ 12 ตารางเมตรนะคะ หาร 1.5 ตารางเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ 8 นะคะ ดังนั้น ห้องนี้นะคะ ใช้กระเบื้องทั้งหมด 8 กล่องค่ะ